สวัสดีเจ้า เจ้าป้าเจ้า วันนี้มา 6 โมงเกิ่งแล้วเจ้า วันนี้แก๋งแคใส่จิ๊น จิ๊นควายย่าง คุณแม่กิ๋น ทุกคนในบ้านกิ๋นกั๋นเจ้า แต่เจ้าป้าบ่กิ๋นจิ๊น บ่กิ๋นจิ๊นมาหลายสิบปี๋แล้วเจ้า เป๋น 20-30 ปี๋แล้วเจ้า ตี้เจ้าป้าบ่กิ๋นเนื้อ บ่กิ๋นสัตว์ป่า วันนี้เอาหลัง 7 ศอก ต๋า 2 เซน มาลงน้ำเหมืองข้างตาง ตี้เจ้าป้าเกยตกเตื้อเจ้า แต่วันนี้เป๋นหน้าปากต่อเจ้า ตี้คลิปก่อนๆ ตี้เกยได้ป๋าสลากเข้ากำนักๆ ฝนก็ก่ำลังยั้งนี่เจ้า มาผ่อกำแรกเจ้าว่าจะได้ก่อ หลัง 7 ศอกต๋า 2 เซนลงเจ้า หมานๆ เจ้า ได้ป๋าขาวป๊อกกับป๋าจ้างยำเจ้า <laughs> ป๋าก็เขียมๆ เจ้า กว่าจะได้แต่ละตั๋วนี่เจ้า ฝนก็บ่ตกแต๊เจ้า ไหลไปไหลมา ตกตะกี้กำเดียวหายแซบเจ้า หมานๆ เจ้า ได้ป๋าสลากเจ้า ป๋าสลากเมืองทั้งนั้นเลยเจ้า ได้ป๋าสลากเมืองห้าตั๋วเจ้า จะได้คลิปก่อนี่วันเนี้ย <laughs> มีปูมีป๋าเลยเจ้า ได้สี่ตั๋วเจ้า ได้ป๋าสะไต ป๋าสลาก ป๋าแว่นเจ้า เหลือสองตั๋วเจ้า ป๋าแว่นกับป๋าขาวเจ้า ป๋าขาวป๊อก ป๋าสะเด็กเจ้า ป๋าสลากเมืองสองตั๋วเจ้า โอ้ ป๋าหยังเจ้า ป๋านิลเจ้า โอเคเจ้า <coughs> มาดูผลสรุปป๋าของจ้าวป้ากั๋นเจ้า วันนี้สรุปกั๋นตี้ก๋างต้งเลยเจ้า <laughs> เดี๋ยวจะเอาใส่ถุงไปเลยเจ้า นี่เจ้า ป๋า ได้ประมาณสักขีด 2 ขีดนะเจ้า ป๋าสลาก ป๋าน้อย นี่เจ้า สักประมาณขีด 2 ขีดเจ้า โอเคเจ้า <laughs> จบคลิปวันนี้ก่อน มีป๋าเจ้า ได้ประมาณสักขีด 2 ขีดเนี่ยเจ้า <laughs> ปอได้หายง่อม เป๋นคลิปตี้สั้นตี้สุดในโลกเจ้า <laughs> นี่คือบรรยากาศดอยจ้อง ดอยนางนอนเจ้า อยู่ตังหลัง นี่คือบรรยากาศก๋างต้ง ตี้ฝนตกเจ้า ก็เลยมีน้ำลงมา บรรยากาศต๋ามบ้านเฮาเจ้า บ้านนอกของจ้าวป้าเจ้า นี่ถนน เขาก็เริ่มเติกนากั๋นแล้วเจ้า บางคนก็หว่าน บางคนก็ปลูก ของจ้าวป้าเขาจะปลูกเจ้า คุณพ่อเยียะ 5 ไร่ เจ้าเยียะแหมซ้ำเจ้า มันจะมีนาเยียะ <laughs> เยียะหื้อปอได้ ปอหื้อได้เขียดอะเจ้า มันจะเยียะหื้อได้ข้าวนะเจ้า เพราะว่าก้าเจ้าก็แปง ปุ๋ยก็แปง หยังก็แปงเจ้า ก็เยียะๆ คุณพ่อนะ บอกหื้อย่างเยียะก็บ่เยียะ บ่ย่างเจ้า บรรยากาศ แต่บรรยากาศดีเจ้า อากาศเย็นสบาย คืนนี้จะได้นอนสบายหน่อย โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้า ตี้ติดต๋ามฮับชมช่องจ้าวป้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตลอด ยุงคุลุมแข้งจ้าวป้าเจ้า <laughs> ดูแลสุขภาพกั๋นตวยนะเจ้า จ้าวป้าก็เป๋น สงสัยเป๋นเรื้อรังไปแล้วเจ้า บ่ยอมหาย โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้า ตี้ติดต๋ามฮับชมช่องจ้าวป้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตลอด ฟั่งก่ายกั๋นตะเน่อเจ้า <laughs> ช่วงนี้บ่มีป๋าเลยจ้าวป้า บางทีต้องมาวันเว้นวันนะเจ้า มาวันแล้วมันบ่ได้แล้ว เดี๋ยวคนดูก็จะเบื่อกั๋น ขอบคุณนักๆ เจ้า ตี้ติดต๋ามฮับชมช่องจ้าวป้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า บ๊ายบาย